สวัสดีครับ
อันนี้เป็น
คลิปนี้นะครับ
นี่ใช่ไหมนี่ใช่ไหมที่กำลังเอาลงมา
จะพาชม การประกอบร่างขององค์ปู่พญานาคนะครับ ส่วนแรกได้ยกมาวางแล้วนะครับ ส่วนที่สองกำลังยกนะครับ นี่ครับ เรามาชมเลยครับนี่ครับ นี่เครนกำลังหย่อนนะครับ เป็นองค์ปู่
อันนี้ชิ้นแรกที่มันเอาลงมา
ครับ เป็นองค์ปู่วิรูปักโขนะครับ นี่ลั่น
สวัสดีครับ โลกพคำขยันข่าวครับ
นี่ครับกำลังยกนะครับ
วันนี้ มาแบบ ไปดูนิดหน่อยนะครับ พอดีมีโอกาสเข้ามาที่สำนักปู่ใหญ่ ของอาจารย์นอตตี้นะครับ อาจารย์นอตตี้ ก็เลย นะครับ
จะดู
ดีมากนะครับ ก็คือการย้ายองค์
การย้ายแล้วก็ประกอบร่างนะครับ
พญานาค
ประกอบร่าง
องค์ปู่พญานาค ท้าว วิรูปักษ์นะครับผมได้ข้อมูลมาเพียงแค่นี้ นี่ชิ้นแรกนะครับ
นี่มาสัมภาษณ์ทางนี้เลย
ครับ
ครับ
นี่คือ
ข้อมูล
แรกที่ลงมา
นี่ครับกำลังยกนะครับ
รถเคน กำลังจะเอาชิ้นต่อไปก็คือ
ดูนะครับว่า
รถข้ามสายไฟขึ้นมา
จะเหมือนที่กกอกไหมครับ
เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ข้อมูล
ตอนนี้ก็เครนกำลังหย่อนสลิงลงไปนะครับ รถ
เป็นช่าง
ที่นำมาก็อยู่ด้านนอกนะครับ เพราะว่าถนนอยู่ด้านนอกนู่นนะครับ
อยู่ในขั้นตอนที่กำลัง ยก
นี่ยกขึ้นมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับนี่ กำลังยกขึ้นมาแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่ เห็นไหมครับ ยกมาแล้วครับ อันนี้เป็นส่วนที่สองนะครับ เป็นส่วนเศียรใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ส่วนเศียรนะครับ
แล้วเดี๋ยวเขายกมาวาง
โอ้ครับ
มาลอย อ๋ออันนี้ครึ่งหลังครับครึ่งหลัง
อันนี้เป็นครึ่งหลัง
ใช่ครับ
โอ้ครับ โอ้เห็นไหมครับ นี่ครับ นี่นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวให้ดูอันนี้ครับเห็นไหมครับ อันนี้เป็นครึ่งหลังนะครับ โหกว้างมาก นี่มาแล้ว เป็นองค์ปู่วิรูปักโขนะครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นครึ่งหลัง อันนี้ได้รับการอนุญาตจากอาจารย์นอตตี้แล้วนะครับให้ถ่ายทอดสดแล้วก็ให้ถ่ายได้ครับ นี่ลงมาแล้ว ก็จะเอาวางใส่ตรงฐานนะครับเห็นไหมครับในฐาน นะครับ ไม่ใช่วัดนะครับไม่ใช่วัดครับ
เชือกไหม แป๊บนึง
โอ้เครื่องร้อนครับ เครื่องร้อนนะครับท่านผู้ชม เครื่องร้อนครับต้องขอโทษครับต้องขอโทษด้วยครับ ไม่ใช่วัดนะครับ แต่เป็นตำหนักปู่ใหญ่ของอาจารย์นอตตี้นะครับ เป็น ที่ส่วนบุคคลนะครับ เป็นตำหนักปู่ใหญ่ของอาจารย์นอตตี้นะครับ อยู่ที่อำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ไม่ใช่วัดนะครับ นี้เป็นส่วนด้านหลังนะครับ
ไปลูกพ่อนอนตรงไปนอนตรงไป นอนไปนอนไป เบรกด้วยเบรกด้วยนอนเบรกนอนเบรก
การประกอบร่างองค์ปู่
เลิงตรงนี้อ่ะเล็งเนี่ยเล็งเนี่ยเล็งตรงนั้นเลยอ่ะ ลงมาลงมา ลงเดียวไหม ลงครับลงเย่เย่เย่ อยู่ตรงนี้ต่ออยู่ตรงนี้เนี่ยเย่มาเย่มา เย่มาเย่มาเย่มา เย่เย่เย่
นี่เป็นการประกอบร่างองค์ปู่วิรูปักษ์นะครับ อันนี้เป็นส่วนด้าน หลังนะครับนี่มาประกอบกันสนิท เลยครับ อันนี้เป็นส่วนฐาน เข้ากันเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ดู คือทุกคนนะครับ ถ้าเห็น การประกอบแบบนี้นะครับ ก็โอกาสที่เราจะได้ชมก็ยากนะครับ นานๆเห็นทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์นอตตี้ด้วยนะครับ ที่อนุญาตให้ถ่ายแล้วก็ให้ ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ วิธีการประกอบร่างองค์พญานาคนะครับ หมุนไหมครับ <laughs> เครื่องมันร้อนครับ เครื่องมันร้อนนะครับท่านผู้ชม ครับ อันนี้ประกอบส่วนหลังนะครับ ก็เอาลงวางเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คงใช้เวลาหลายวันอยู่เหมือนกันนะครับ ประมาณ เห็นช่างบอกว่าประมาณ3 วันนะครับ ที่จะ ทำการ ประกอบแล้วก็เก็บรายละเอียดเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งครับ นี้อยู่ที่ ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้นะครับ อำเภอนามนจังหวัด กาฬสินธุ์นะครับ ใครที่จะมาเที่ยวก็สามารถมาเที่ยวได้นะครับ มี องค์พญานาคนะครับ ให้เราได้กราบนะครับ หลายองค์เลยนะครับ สวยงามนะครับ ที่นี่ร่มเย็นมากครับ ก็สามารถมาขอโชค ขอลาภขอพรได้ นะครับ ท้าวเวสสุวรรณก็มีนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ อันนี้ประกอบส่วนหลังนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ